ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเกซูซ่านะคะวัน
วัน
แล้วก็จะมารีวิว Pop It นะคะ
นี้มี Pop It สองแบบเป็นเพราะมันราคา100 บาทนะน้องๆ
นี่คือ Pop It สี่เหลี่ยมนะคะนี่
Pop It สี่เหลี่ยมมันไม่เหมือนกับ Pop It กล้วยอะ Pop It กล้วยมันสวยกว่า
มันก็สวยกันทั้งสองเลยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Pop It หรือก็รีวิว Pop It นะคะนี่ค่ะ คือมันจิ้มง่ายมากเลยค่ะทุกคน
ใครซื้อมาคนจะรู้เลยนะคะ คนนั้นต้องเอาไปโรงเรียนแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เอาไปเล่นที่โรงเรียนก็ได้เลยนะคะ
ยกเว้นแต่ขอห้ามให้มันหายก็พอ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ด่าไม่รู้ตัว
ใช่แล้ว นี่นะคะทุกคน มันจะมีอยู่กี่สี
ริว
กี่สี สี่สีนะคะ อันนี้ก็คือ
ห้าสี
สี
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ นี่แหละนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้มีหกสีนะคะ
นี่นะโอเคแล้วก็จะอันนี้คือ Pop It กล้วยของน้องเกณนะคะ
วันนี้ทุกคนไม่รู้ว่าทำไมพวกเราจะมาทำไมพวกเรามารีวิวถึง Pop It เพราะพวกเราจะมาแข่งกันนะคะ
แข่งพูดตอนไหนไม่ได้แข่ง
เราเล่น
เราก็จะมาลองจิ้มดูนะคะ
โอ้ยพี่เตย Channel พวกเรามาแข่งกันดีกว่า ขอโทษสินะคะพี่ชอบพูดแบบนี้อ่ะ
ทำไมคะ
ขอโทษ
<laughs> นี่นะคะเป็น Pop It กล้วยนะคะอันนี้ Pop It ของน้องกาอัน Pop It อันนี้นะคะ
ของอันนี้ Pop It ของการ Channel นะ Pop It ของเกซูซ่านะคะ
เราเป็นมาเป็นตากล้องเราเป็นทีมงานของช่องเกซซูซ่านะคะ แล้วช่องของเรานะคะก็เกซซูซ่าน้องเกซ เกซซูซ่าน้องเกซน้องการ น้องปลอยนะคะเป็นทีมงานของ ช่องเกซซูซ่านะคะ
เกซูซ่า มีแค่ทีมงาน3คนจะช่วยอะไรได้การใช้น้องก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ใช่แล้วค่ะมีแต่พี่นะคะช่วยได้
นั่นน่ะสองตัวป่วนกำลังไปเล่นสกูตเตอร์กันอยู่เดี๋ยวพี่กับปอยไม่ใช่เดี๋ยวพี่กับพี่ใบเตยนะคะ
นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จิ้มนะคะ
ตอนนี้นะคะวันนี้พี่ขับลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะเป็นเพราะ
บายบายบาย
ได้แล้วค่ะ